กี้อย่างที่คุณวรวรรณเกริ่นเอาไว้นะครับทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับเขาได้มีการจัดพิธีรับส่งมอบการบังคับบัญชาตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่คนใหม่ครับพร้อมสานต่อมาแก้ไขเรื่องของปัญหาชายแดนภาคใต้แบบไร้รอยต่อครับ
ค่ะ
ที่อาคารสโมสรค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ครับร่วมพิธีรับส่งหน้าที่ให้แก่พลตรีสานติสกุลตนาครองแม่ทัพภาคที่สี่ซึ่งจะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่คนใหม่ในวันนี้นะครับส่วนพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ก็จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในวันนี้เช่นเดียวกันครับ
โดยพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์กล่าวนะคะว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตนได้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะตนเองก็มีความประทับใจที่ทุกฝ่ายค่ะต่างก็ทุ่มเทเสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทำให้การปฏิบัติภารกิจต่างๆบรรลุผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับส่วนการส่งมอบงานให้กับแม่ทัพคนใหม่นั้นก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการสานต่อนโยบายเดิมทั้งการปราบปรามยาเสพติดส่งเสริมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็การดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ขณะที่พลตรีสานติสกุลตนาคนะครับก็กล่าวว่าพร้อมนะครับว่าตนเองเนี่ยพร้อมที่จะสานต่อแนวทางที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดจนเป็นผลนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมถึงการตรวจสอบกำลังพลที่ปฏิบัติงานจริงอยู่ในพื้นที่ทางนี้ตนเองและก็หน่วยงานในสังกัดพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อนำความสันติสุขคืนสู่พี่น้องประชาชนและจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
สิ่งแรกเนี่ยที่ผมมองคือมองความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของยาเสพติด ระบาดในชุมชนระบาดมากมาหลายปีแล้ว ตรงนี้ผมเห็นความสำคัญในส่วนของประชาชนเป็นหลักก่อนอันดับแรก นะครับแล้วก็ ผู้เสพผู้ค้านะครับผู้ค้ายังดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ จะเป็นผู้ค้ารายย่อยรายใหญ่ตามๆเจ้าที่ตำรวจต้องดำเนินการ นะครับซึ่งตรงนี้ผมผมมองเห็นแล้วว่าเราควรจะทำอันดับแรกก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่น เพราะนี่คือความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งผมมั่นใจว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่บริษัทก็มีคนกลุ่มนี้อยู่แต่เขาจะไม่สามารถที่จะ <coughs> ดำเนินการอย่างไรได้ตรงนี้นะครับจึงจึงเป็นนโยบายที่เราต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ที่จะให้ประชาชนได้ คลายความวิตกกังวลตรงนี้ไปก่อน ในส่วนเรื่องของการทำงานปฏิบัติการในสามจังหวัดชายแดนใต้เราก็ดำเนินไปตามกรอบของที่ท่านพลโทเกรียงไกรศรีรัตน์ท่านได้วางระบบไว้นะครับนำการพูดคุยเราก็จะดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องควบคู่กันไปนะครับซึ่งนโยบายของผมเนี่ยไม่มีนโยบายใหม่ แต่ นำนโยบายท่านอดีตของท่านแม่ทัพสี่ท่านพลเอกพรศักดิ์ท่านพลโทเกรียงไกรศรีรัตน์มาต่อยอดต่อเนื่องกันไปซึ่งท่านทั้งสองทำไว้ดีมากอยู่แล้วคือในเรื่องของกำลังพลนะครับเป็นนโยบายของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าอยู่แล้ว คนที่มาบรรจุจะต้องปฏิบัติงานปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับมีการมีพักก็หนึ่งในสี่ว่าไปนะครับมีการพักผ่อนหมุนเวียนกันการทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในห่วงที่ผ่านมาว่ากำลังพล คนต่างทุกเหล่าทัพมาบรรจุแล้วไม่มาทำงาน